นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณ ซึ่งเป็นวิชาที่เราเรียนแล้วแบบสนุกมาก happy นะคะเป็นชั่วโมงที่ 2 ที่เราได้เจอกันแล้ว ในวิชาวิทยาการคำนวณเรื่องแนวคิดเชิงนามธรรมนั่นเองค่ะ ทบทวนความรู้กันก่อน เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับแนวคิดนามธรรมไปแล้ว เราได้รู้จักว่ารูปธรรมจับต้องได้ไหมคะ จับต้องได้ไหมได้ส่วนนามธรรมจับต้องได้ไหมคะไม่ได้นามธรรมก็คือความคิดซึ่งเราจับต้องไม่ได้นักเรียนลองดูรูปภาพรูปนี้ข้างหลังมองเห็นไหมเอ่ย เห็นไหม รูปภาพพวกนี้เป็นลักษณะแบบไหนเนี่ยใครบอกครูได้บ้าง สี่เหลี่ยมข้อใดเป็นแนวคิดเชิงนามธรรมของภาพต่อไปนี้ รูปสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมคางหมูรูปสี่เหลี่ยมมุมแหลมรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า แสดงว่าทั้งหมด7รูปเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรคะตอบดังๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปสี่เหลี่ยมซึ่งสี่เหลี่ยมก็รูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมไหม เหลี่ยมไหม ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยแต่เป็นสี่เหลี่ยมรูปแบบที่ต่างกันอันนี้แหละคือแนวคิดเชิงนามธรรมค่ะในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการอธิบายลักษณะของแนวคิดเชิงนามธรรมและวันนี้ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนเนี่ยได้ออกแบบการเรียนรู้การแก้ปัญหาเชิงนามธรรมเราจะไปทำกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแนวคิดเชิงนามธรรมก่อนที่นักเรียนเนี่ยจะไปทำกิจกรรมกันค่ะมาดูกันเลยนะคะว่าคลิปต่อไปนี้จะเป็นอย่างไร
สวัสดีค่ะ วันนี้เนื้อหาในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ เราจะเรียนกันต่อนะคะ ในเรื่องของแนวคิดเชิงนามธรรมค่ะ ซึ่งเนื้อหานี้นะคะ เป็นเนื้อหาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ค่าผ่านทางค่ะเงื่อนไขการเก็บค่าผ่านทางของเขานะคะ เขาจะเก็บรถทุกคันนะคะคันละ10 บาทค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีการบวกค่าธรรมเนียมนะคะ ซึ่งจะคิดตามล้อของยานพาหนะนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นรถเก๋งนะคะ มี4ล้อ อันดับแรกรถทุกคันนะคะจะต้องเสียคันละ10 บาทอยู่แล้ว ก็ต้องคำนวณด้วย10ก่อนนะคะ จากนั้นรถเก๋งมี4ล้อคิดล้อละ5 บาทนะคะ ก็ต้องนำ4ไปคูณกับ5ค่ะ แล้วก็นำไปบวกกับ10ซึ่งก็จะได้30นะคะ ตัวอย่างวิธีการคิดก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่เดินสัญจรผ่านไปมาเนี่ยเขาก็จะไม่คิดค่าผ่านทางค่ะ
ค่ะนักเรียนคะกิจกรรมต่อไปนี้หลังจากที่เรียนดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะครูก็จะมีกิจกรรมที่ชื่อว่า BNN Unplugged Coding ค่ะ BNN ก็คือโรงเรียนบ้านหนองแหนของเรานะคะ Unplugged Coding นะคะเป็นการเรียนโดยที่ยังไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในเรื่องของแนวคิดเชิงนามธรรมค่ะเดี๋ยวจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยขึ้นนั่งกันเป็นกลุ่มแล้วเนาะ แจกใบงานกิจกรรมนะคะ โอเค นักเรียนจะได้ทั้งใบความรู้และก็ใบกิจกรรมนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องมีการศึกษาใบความรู้ร่วมกันภายในกลุ่มก่อนนะคะ นักเรียนลงมือทำกิจกรรมเลยค่ะ นักเรียนคะหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้มีการออกแบบรูปแบบตัวอักษรแล้วนะคะ มีการลงรายละเอียดของตัวอักษรที่นักเรียนเขียนแล้วภายในกลุ่มนะคะ อย่าลืมนะคะที่จะเขียนคำอธิบายคุณลักษณะของตัวอักษรในรูปแบบ เชิงนามธรรมด้วยนะคะ คำอธิบายคุณลักษณะของคำว่าโรงเรียนบ้านหนองแหนเป็นภาษาอังกฤษก็คือบ้านหนองแหนสคูลนะคะ ตัวอักษรมีอะไรบ้างนะคะ มีสีอะไรตัวพิมพ์เล็กหรือว่าตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ซึ่งจะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ร่วมกันภายในกลุ่มเป็นการสร้างองค์ความรู้ร่วมกันนั่นเองนะคะ เป็นไงคะนักเรียนกิจกรรมที่คุณครูให้ทำเรียบร้อยดีไหมคะเรียบร้อยดีแต่ละกลุ่มได้มีการปรึกษาหารือภายในกลุ่มแล้วเนาะมีการคิดค้นเกี่ยวกับคำโรงเรียนบ้านหนองแหนโดยใช้ชื่อภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วโอ้โหเต็มเลยเท่าที่สำรวจดูเนี่ยเรียบร้อยดีมากเดี๋ยวจะสุ่มแต่ละกลุ่ม ออกมานำเสนอจะสุ่ม เพียงหนึ่งกลุ่มพอเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนเนาะแต่คิดว่าน่าจะเรียบร้อยกันทุกกลุ่มนะคะ ตัวแทนค่ะดูซิกลุ่มไหนจะออกมานำเสนอให้เพื่อนเพื่อนในห้องดูนะคะ กลุ่มหมายเลข 2ออกมานำเสนอนะคะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่อง BNN Unplugged Coding โดยลักษณะแรกกลุ่มผมจะเขียนด้วยตัวหนังสือใหญ่ทั้งหมด และตัวสีดำ โดยพิมพ์หนา ลักษณะที่ 2 กลุ่มผมจะเขียนตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด และมีหลากหลายสีเช่น สีน้ำเงิน สีส้ม สีเหลือง สีชมพู สีเขียว และสีม่วง ต่อมาอันที่ 3คำว่าบ้านหนองแหนจะประกอบไปด้วย 10 ตัวอักษร และคำว่าสคูลจะประกอบไปด้วย 6 อักษร และอันสุดท้าย จะบอกข้อมูลประกอบมีกี่คำซึ่งบ้านหนองแหน1คำและสคูล1คำ
ค่ะนักเรียนก็เป็นการนำเสนองานของเพื่อนๆนะคะ นักเรียนตบมือให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ค่ะนักเรียนวันนี้เราก็ได้ทำกิจกรรมไปแล้วนะคะ ก็คือ BNN Unplugged Coding เดี๋ยวเราลองมาทบทวนก่อนที่จะเลิกค่ะในชั่วโมงนี้นะคะ นักเรียนดูบนจอค่ะ มีรูปให้นักเรียนได้รู้ได้ศึกษาเป็นรูปเกี่ยวกับเส้นทาง สมมุติว่ารูปนี้คือโรงเรียนบ้านหนองแหน ส่วนนี้คือบ้านของนักเรียนครูมีคำถาม3คำถามค่ะคำถามแรก ถ้านักเรียนจะกลับบ้าน จากโรงเรียนไปบ้านเนี่ยนักเรียนจะเลือกใช้เส้นทางไหนดีคะหนึ่งคนค่ะมาเลย เส้นทางไหนชี้เพื่อนดู โรงเรียนก็คือโรงเรียนผ่าน อะไรคะ แล้วก็ไป ใช้ระยะทาง200กับ700เมตรรวมกันเป็นกี่เมตรคะ900เมตร900เมตรตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเคแสดงว่ามีความเข้าใจในเรื่องเส้นทางแบบนามธรรมถัดมานักเรียนคะคำถามที่2ถ้าเกิดนักเรียนจะกลับ บ้านจากโรงเรียนไปบ้านแล้วแวะซื้อขนมในระยะทางที่สั้นนักเรียนจะไปเส้นทางใดหนึ่งคนค่ะโอเคมาเลย นี่หันหลังให้เพื่อนนะชี้เลยจากโรงเรียน ไปร้านขนมไปบ้านเอาทำไมไม่ไปเส้นนี้คะ มันใกล้หรือมันไกลลูก ไกลกว่าเราจะเลือกทางที่ใกล้นะคะโอเคเก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย คำถามสุดท้ายถามว่า นักเรียนเห็นไหมเห็นต้นไม้ไหม คุณหมิวอยากกลับบ้านแต่ไม่อยากเดินที่เป็นแดดแล้วแวะร้านขนมด้วยแสดงว่าต้องเดินผ่านอะไร ผ่านอะไรผ่านต้นไม้ใครตอบครูได้บ้าง มาเลย แสดงว่ามีความเข้าใจในเรื่องแนวคิดเชิงนามธรรม เอาเลยค่ะไปโรงเรียนระยะทาง800แล้วไปร้านขนม อีก500รวมกันเป็นกี่เมตรคะ1,300 เมตรตรงนี้ก็มีต้นไม้ใช่ไหมคะเราไปทางนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะเงื่อนไขของครูไม่ได้ให้เดินผ่านห้องสมุดแล้วก็ต้องใช้ระยะทางที่สั้นถ้าเดินมาเส้นนี้ไกลไหมลูกไกลแต่ก็โล่งเหมือนกันเนาะแต่ครูบอกว่าสั้นแล้วก็โล่งด้วยคือเส้นนี้นั่นเองโอเคขอบคุณมากค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อย วันนี้แสดงว่ามีความเข้าใจกี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ 100%วันนี้ไม่มีการบ้านให้ทำนะวันนี้ไม่มีการบ้านให้ทำวันนี้เรียนแบบ happy มีความสุขวันนี้สนุกไหมคะสนุก ชั่วโมงถัดไปวิชาวิทยาการคำนวณจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเรามาดูในชั่วโมงหน้ากันมาเรียนรู้กันชั่วโมงหน้าเนาะเอาวันนี้พอเท่านี้หัวหน้าต่อค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ